นี่
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องเผ็ดมากลูก
จะยืดจุดตัวแน่ไอปลามันลูกไอ้แน่นี่จะยืด
มา ชมส้มตำนะคะวันนี้ส้มตำโรงทาน
ขอบคุณนะคะ
วัดสุวรรณารามนะคะ หรือวัดโคกหลักเนาะ
อืม
คนตำสวยมากแต่ว่า เขายังไม่เขายิ้มค่ะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายหน้าไม่เป็นไรนะคะ ชม การตำส้มวันนี้โรงทาน อนุโมทนาบุญนะคะ เรามาได้ทานส้มตำ แค่กลิ่นก็แบบกลืนน้ำลายแล้ว <laughs> น้ำลายไหล
มะนาว มะนาว มะนาวเอาเลย เอามะละกอด้วย
ส้มตำค่ะ ส้มตำแซ่บๆ มีมะกอกด้วยนะคะ มะกอกเราเอาไปเมื่อวานเรากินหมดไปลูกหนึ่งค่ะแอบเอาที่ห้องครัวเขาสองลูก หอมมาก น้องแรมบอกว่า นี่มะกอกเป็นมะกอกบ้านนะคะ มะกอกบ้านค่ะ ปลาร้านะคะ ปลาร้านัวๆเลยนะคะ ก็ฝีมือน้องวิของเรานะคะ เราเคยลงคลิปด้วยกันหลายเดือนแล้วตั้งแต่มีไลฟ์สดด้วย วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญนะคะ อนุโมทนาบุญกับน้องโรงทานส้มตำนี่ค่ะปลาร้ามาแล้วนี่ค่ะ ปลาร้า หอมมากค่ะท่านผู้ชม
ไม่เผ็ดนะพี่
ไม่เผ็ด ต้องเผ็ดมาก หอมมากๆ
พี่จะใส่อะไรใส่จานใส่ถุงใส่
ใส่
นู่นน่ะถ้วยเขา
ถ้วย ค่อยใส่ถุง
ใส่ ปิ้งปลาเวะสีขาว
ส้มตำคือ อร่อยมากค่ะ ส้มตำนะคะแซ่บๆ
มันไม่มีแครอท
มาทานส้มตำด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
วางตรงนี้เลยค่ะวางตรงนี้ค่ะ
ปิงปังกับเป้มันเคยแม่นปิงปัง
แซ่บมากค่ะ
หกเก้า